สะสมทรัพย์สำหรับหักลดหย่อนภาษีนะคะ เหมือนซื้อที่ดินค่ะ ราคาล้านสามแต่ผ่อนจ่ายงวดละแสนสี่หกร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะคะ คือ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทต่องวดเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ เขาให้จ่ายตั้ง สิบห้า งวดนะคะ รวมราคาที่ดินเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท แต่ เอ ไอ เอ ขายที่ดินให้กับลูกค้าแค่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะคะ ปกติถ้าคุณลูกค้าซื้อที่ดินไว้ต้องเสียภาษีต้องให้คนมาทำความสะอาดถางหญ้าหรือต้องหาคนมาเช่าใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่ดินดิจิตอลนะคะ เอ ไอ เอ เป็นคนจ่ายค่าเช่าให้เมื่อคุณลูกค้าจ่ายเงินกับ เอ ไอ เอ ไปสองงวดแล้วนะคะ สองงวดค่ะ จากนั้นก็จะคืนให้ปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ คุณลูกค้าได้เงินออกมาเต็มๆเลยนะคะ ผ่อนตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ถึงอายุ สี่สิบสาม เท่านั้นเองนะคะ แล้วจากนั้นค่ะ รับเงินคืนตามเงื่อนไขนะคะ ไปอีกปีละ หมื่นสาม หมื่นสาม นะคะ พอคุณลูกค้าอายุ ห้าสิบสาม ค่ะ ก็รับบำเหน็จก้อนโตนะคะ ทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท เอาไปใช้ชีวิตนะคะ หรือถ้าคุณลูกค้านะคะ อาจจะต้องใช้เงิน run statement หรืออาจจะต้องใช้เงินชั่วคราว เช่น ตอนอายุ สี่สิบสอง ค่ะ จะใช้เงิน หนึ่งล้านบาทนะคะ ก็สามารถกดเงินออกไปจากใน เอ ไอ เอ iService Application ได้เลยนะคะ เงินจะเข้าบัญชีของคุณลูกค้าภายใน สาม วันทำการไม่ต้องใช้หลักฐานใดๆค่ะ ใช้แค่รหัส โอ ที พี ที่ลงทะเบียนไว้กับ เอ ไอ เอ เท่านั้นเองนะคะ มันจะมี เอส เอ็ม เอส เป็น โอ ที พี ส่งเข้าเบอร์มือถือของคุณลูกค้าที่ได้ลงทะเบียนไว้กับ เอ ไอ เอ ค่ะ หรือคุณลูกค้าจะไม่ผ่อนถึง สิบห้า งวดนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นคุณลูกค้าผ่อนจ่ายถึงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ คุณลูกค้าหยุดนะคะ ตอนปีที่อายุ ห้าสิบสาม ค่ะ คุณลูกค้าก็มารับเงิน หนึ่งล้านสามแสนคืนค่ะ แต่ตอนที่คุณลูกค้าหยุดจ่ายตอนอายุ สี่สิบ นะคะ บริษัทให้โบนัสก่อนเลยนะคะ เจ็ด หมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็ไม่ได้ เรียกคืนเงินที่คุณลูกค้าได้คืนไปแล้ว หมื่นสาม หมื่นสาม จนถึงอายุ สี่สิบ เนี่ย บริษัท เอ เอ ไม่ได้เรียกคืนนะคะ ที่จ่ายไปแล้วก็จ่ายไปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ คุณลูกค้าค่ะยังได้รับผลประโยชน์ฐานภาษีเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หรือถ้าฐานภาษีของคุณลูกค้านะคะ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าก็ได้ส่วนลด ภาษีคืนมาอีกตลอดสัญญาเนี่ยโหเกือบ สามแสน เลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่า แค่ย้ายเงินมานะคะ ที่สำคัญนะคะ ระหว่างที่คุณลูกค้าผ่อนจ่ายค่าที่ดินมูลค่าล้านแปดแต่ซื้อแค่ล้านห้ากับ เอ เอ แล้ว เอ เอ ใจดีให้ผ่อนงวดละแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะ บริษัท ก็ ยัง มีการันตีให้นะคะ หนึ่งล้านสามแสนบาทแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่มาผ่อนที่ดินกับ เอ ไอ เอ นะคะ เช่น นายกอไก่จ่ายไปงวดเดียวนะคะ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบ จ่ายไปแล้ว แล้วมีเหตุไม่คาดฝัน บริษัทก็จะ จ่าย หนึ่งล้านสามแสนบาทก็คือโอนที่ดินค่ะ ให้กับผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ตามที่คุณลูกค้าระบุไว้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดภาวะอย่างเช่นนั่งกินนอนกินนะคะ อย่างพิการทุพพลภาพนะคะ กับนายกอไก่ใช่ไหมคะ กอไก่เนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันตัวนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ เอ จะเป็นคนจ่ายให้เสมือนว่า คุณกอไก่ยังจ่ายอยู่นะคะ จนครบ สิบห้า งวด แล้วก็เงินคืนให้ตามปกติทุกอย่างเลยค่ะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ทำไมคุณลูกค้าถึงรักในการออมเงินในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ เพราะว่าได้การันตีความคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ถ้าบริษัทอนุมัตินะคะ แล้วก็หักภาษีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยัง ได้เงินคืนทุกปีทุกปีด้วยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจ นะคะ ทุกๆท่าน
I I put on for my city.